ลดกรดแลคติกในกล้ามเนื้อทำให้วิ่งแล้วไม่เมื่อยครับ วันนี้เรามาพูดถึงการกินกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner ครับผมชนะที่รวมเรื่องเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกัน เราอยู่กันมาถึงตอนสุดท้ายนั่นคือตอนที่สามนะครับผมสำหรับการ ลดการเกิดกรดแลคติกในกล้ามเนื้อสำหรับ อี พี นี้ครับ อี พี สาม นี้ผมจะมาพูดถึงการลดกรดแลคติกด้วยการรับประทานอาหารนะครับผมอย่างแรกเลยอยากจะ บอกทุกท่านว่าควรจะเพิ่มการรับประทานอาหารเกี่ยวกับโพแทสเซียมนะครับผมแร่ธาตุโพแทสเซียมนั้นนะครับจำเป็นต่อการสร้างพลังงานให้แก่ร่างกาย การได้รับโพแทสเซียม ในระดับที่พอดีนะจะช่วยให้ร่างกายขนส่งออกซิเจนไปยัง กล้ามเนื้อของเราเนี่ยขณะออกกำลังกายได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ลดการเกิดกรดแลคติกได้อีกด้วย ดังนั้นครับจึงควรเพิ่มโพแทสเซียมในชีวิตประจำวันครับซึ่งวิธีที่ได้รับจากอาหารเนี่ยมันก็นับเป็นวิธีที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งเลยแหละ ส่วนไอ้เจ้าโพแทสเซียมมีอะไรบ้างที่นึกออกเลยนะจำเป็นเลยนะก็คือพวก บีทรูทผักโขมคะน้า หัวไชเท้า ถั่วต่างๆถั่วแขกถั่วเม็ดแห้งเงี้ย ถั่วขาวถั่วลิสงถั่วแดงถั่วและ อะไรประมาณอย่างนั้น เมล็ดฟักทองงาดำอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันงาอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะครับผมมันก็มีโพแทสเซียมอยู่นะครับหรือว่าถ้าใครเป็นคนไม่กินผักใช่ไหม มันก็จะมีพวกเม็ดแคปซูลที่ที่ เป็นเม็ดแคปซูลเนี่ยขายเป็นโพแทสเซียมอยู่เหมือนกันก็ไปหาซื้อมาแล้วกันถ้าใครมีตังก็ใช้ตังแก้ปัญหาเอานะครับต่อมาเลยครับรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันนะครับ อาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายนำน้ำตาลกลูโคสไปใช้เป็นพลังงานครับซึ่งมัน จำเป็นต่อการสร้างพลังงานของร่างกายแล้วก็ยังช่วยให้ร่างกายต้องการกรดแลคติกน้อยลงขณะวิ่งด้วยนะครับผมทำให้ เราวิ่งได้นานนะครับซึ่งกรดไขมันที่จำเป็นมันได้จาก จากปลาจากแหล่งน้ำเย็นเช่นแซลมอนทูน่าปลาแมคเคอเรล จากถั่วต่างๆครับถั่ววอลนัทอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผม หรือว่าจากน้ำมันพืชก็ได้น้ำมันข้าวโพดน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันถั่วเหลืองประมาณนั้น กรดไขมัน ยังช่วย เรื่องการลดการอักเสบช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นใน วันต่อๆมาหลังจากการวิ่งด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นกรดไขมันก็สำคัญเช่นเดียวกันนะ ถัดมาครับคือการ ดื่มเบกกิ้งโซดาละลายน้ำอันนี้ผมไม่เคยเหมือนกันแต่ผมก็ได้ยินมาเหมือนกันเบกกิ้งโซดาเป็นสารละลายที่มีฤทธิ์เป็นด่างครับเมื่อดื่มเข้าไปแล้วมันจะเจือจางให้เป็น กรดแลคติกที่เกิดขึ้นในกล้ามเนื้อมีฤทธิ์เป็นกลางนะครับผมมันมันมันจะไปเจือจางกรดแลคติกนั่นแหละนะครับมันมันหลักการมันง่ายๆก็คือว่าเราถ้าเราออกกำลังกายแล้วเรามีกรดแลคติกเยอะใช่ไหมหลังหลังจากการออกกำลังกายเนี่ยถ้าเราเราดื่มเบกกิ้งโซดาละลายน้ำเนี่ย ด่างมาผสมกรดมันก็จะเป็นกลางอันนี้คือหลักการง่ายๆซึ่งผมก็ยังไม่เคยทำนะอันนี้ต้องบอกบอกไว้ก่อนนะ ซึ่งจริงแล้วได้ยินมาว่าวิธีนี้มันช่วยให้ ช่วยช่วยกับหลังจากออกกำลังกายหนักๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้กล้ามเนื้อไม่ได้รู้สึกแสบร้อนอะไรมากมายสักเท่าไหร่นักหลังจากการวิ่งออกกำลังกายหนักๆนะครับผมแล้วก็ เพื่อให้ได้สัดส่วนที่ถูกต้องเนี่ยผสมเบกกิ้งโซดาในปริมาณ ศูนย์จุดสาม กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม เข้าไปในน้ำเย็นประมาณสามร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะครับผมอาจจะผสมน้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยเพื่อให้ได้รสชาติตามใจชอบก็ได้นะครับผมอันนี้ ย้ำอีกทีหนึ่งผมไม่เคยทำนะ สุดท้ายครับรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน B นะครับผมวิตามิน B เป็นส่วนสำคัญในการขนส่งน้ำตาลไปยังส่วนต่างๆของร่างกายครับซึ่งนำไป เผาผลาญเป็นพลังงานให้แก่กล้ามเนื้อขณะออกกำลังกายนะครับผมดังนั้นจึงช่วยลดความต้องการกรดแลคติกของร่างกายได้นะครับอาหารที่มีวิตามิน B สูงๆเนี่ยมันมีผักใบเขียวเมล็ดธัญพืชถั่วจำพวก ผัก ถั่วเมล็ด เมล็ดที่เป็นแห้งถั่วลิสงถั่วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมรวมถึงอาหารที่มีโปรตีนสูงก็ได้แก่ปลาเนื้อวัวสัตว์ปีก ไข่ หรือผลิตภัณฑ์จากนมเป็นต้นนะครับผมอาหารที่มีวิตามิน B สูง มันจะช่วย ซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอจากการวิ่งของเรานะครับผมมันก็จะช่วยให้ ฟื้นฟูแล้วกันต้องเรียกว่าฟื้นฟูเนาะก็ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมก็ น่าจะมีแค่นี้สำหรับการ ลดกรดแลคติกในกล้ามเนื้อสำหรับการรับประทานอาหารก็ถ้าใครถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ I am a Runner ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ